โอ้โหนมสวยมาก
สวยมาก สวยมากสวยจริงๆ
แล้วยิ่งตรงนี้ดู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 
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อ่ะก็คือ นมเฉิดฉาย <laughs> แบบว่าจรัสแสง นี่เลยมาแบบนี้เลยนมสวยนมสลายจรัสแสงนมสวยแบบไม่ต้องลุ้นไม่ต้องจับมือลุ้นเลยนะครับผมโดยเฉพาะในส่วนของแผลนะฮะน้องข้าวเนี่ยนี่นะครับผม
แผลสวยมาก
ก่อนที่จะไปดูนมสวยนะครับผมเราวาดเสร็จไปแล้วเดี๋ยวรอดูนะครับผมว่าทำเสร็จแล้วจะสวยไหมนะฮะมาดูอันที่ทำมาอัปเดตอันที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยไม่กี่วันเนี่ยนะครับผมว่ามันสวยงามงามแค่ไหนนะฮะนอกจากเนินหน้าอกจะสวยแล้วแผลต้องสวยด้วย
มาอัปเดตเคสนี้กันก่อนเนาะ ถูกต้องแล้วนะคะถ้าหากว่านมสวยแต่แผลไม่สวยนี่ก็คือจะเป็นปัญหาเลยนะหลายๆคนจะมีความกังวลใจนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่มันจะสวยมันต้องสวยควบคู่ไปด้วยกันทั้งสองอย่างทั้งนมแล้วก็ทั้งแผลเนาะ
ละ อ๋อ ใช่ครับ หลายคนเนี่ยนะหาวิธีอื่นๆนะครับผมไม่อยากจะมีแผลใต้ราวนมเลยอ่ะก็เลือกอยากจะไปทำในส่วนของแผลใต้รักแร้นะครับผมเพราะว่านวัตกรรมแต่ก่อนเนี่ยก็จะมีรักแร้แล้วก็ใต้ฐานนมนะครับผมแต่ทุกวันนี้ก็นิยมใต้ฐานนมเนาะ
ถูกต้องนะคะ เป็นซะส่วนใหญ่เพราะว่าทำใต้ฐานนมมันจะทำให้เราเนี่ยฟื้นตัวไวแล้วมันก็จะทำให้เรานะคะเจ็บตัวน้อยลงไปด้วยนะทำไมถึงฟื้นตัวไวล่ะคะเพราะว่าเวลาที่คุณหมอเปิดแผลปุ๊บเราสามารถยัดใส่ซิลิโคนเข้าไปได้เลยนะคะเราไม่ต้องเลาะเราไม่ต้องเซาะเราไม่ต้องคว้านจนกว่ามันจะลงมาใส่ในส่งนมเรานะเพราะฉะนั้นเปิดปุ๊บใส่ปั๊บมันก็ฟื้นตัวไวไง
อ่า โอ้ ไม่ต้องเจ็บเยอะใช่ไหม
ถูกต้อง
ก็เลยฟื้นตัวไวนะครับนี่คือข้อดีแล้วก็มันคือข้อดีแต่ว่าถ้าทำผิดที่นะครับผมเส้นนี้มันจะไม่อยู่ตรงรอยพับมันอาจจะขึ้นไปอยู่ข้างบน
หรือว่าอาจจะลงมาข้างล่าง
เกินไปก็ไม่สวยนะฮะ
อันนี้เราก็ต้องศึกษาข้อมูลดีเลยนะคะการทำศัลยกรรมหน้าอกเดี๋ยวนี้ที่ไหนเขาก็ทำค่ะคุณผู้ชมการทำศัลยกรรมหน้าอกนะคะเดี๋ยวนี้น่ะทำกันเยอะแยะมากมายก่ายกองไปหมดเลย้นะแต่เราไม่รู้เลยว่าคุณหมอที่ทำให้เราเนี่ยเขาใช้เทคนิคอะไรในการทำนะ
ใช่ครับ โอ ยถูกๆก็มี ใช่ครับ
บางที่อาจจะบอกว่าดมยาค่ะแต่ไม่รู้ดมยาจริงหรือเปล่าบางที่อาจจะหลอกว่าใส่ใต้กล้ามเนื้อค่ะแต่ไม่รู้ใส่ใต้กล้ามเนื้อจริงหรือเปล่า
ใต้จริงไหม
เพราะว่าทำมาแล้วอ้าวทำไมจับเจอเป็นริ้วขึ้นเป็นขอบล่ะทำไมทำมาแล้วนมหนูยานไวล่ะคะ
อ่า
ทำไมทำมาแล้วเนี่ยนมหนูมันไหลออกด้านข้างล่ะคะอย่างเงี้ยมันก็ต้องดูดีๆนะคุณผู้ชมนะ
อ่านะ ก็ต้องดูดีๆนะ
เราจะพูดยังไงก็พูดได้
ครับผม
นะคะแต่ถ้าหากว่าเราทำออกมาแล้วนะคะอันนั้นคือสิ่งการันตีที่เราจะรู้ว่าที่นั้นนะทำออกมาแล้วเป็นยังไง
ผลงานต้องชัดเจนแล้วก็เห็นเป็นวิดีโอแบบนี้ตุ้งไม่ได้แต่งไม่ได้เติมไม่ได้นะครับผมสวยมากเหมือนที่พี่หอมเมืองสนบอกมา
ถูกต้อง ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เหมือนพี่สุวรรณีนานาบอกมาสวัสดีครับ
ขอบคุณมากเลย
สวัสดีพี่เมธาวีด้วยสวัสดีคุณวาวาเข้ามาอีกแล้วนะครับผมสวัสดี อีกหลายๆท่านนะครับผมนะฮะที่ระบบยังไม่ได้แจ้งขึ้นชื่อเดี๋ยวเราก็ทักทายกันไปแล้วก็ดูนมกันไปนะฮะ
ต้องเลยค่ะ ใช่แล้วนะคะ
แล้ว
นี่คือต้องบอกเลยว่าแผล7วันนะพี่ข้าวหลาม
แผล7 วันแล้วก็
แผล 7วันแต่แผลเล็กแผลสั้นแผลสวยมาก
โอ้ นะครับผมคุณผู้ชมแล้วก็อยากจะถามนิดนึงน้องข้าวหลายคนบอกว่าเนี่ยทำที่คลินิกของเราอย่างเงี้ยเนาะมันเป็นคลินิกแล้วมีการ
เออ
follow up ไหมให้มาทำแผลเสียตังค์ไหมอะไรยังไงอย่างเงี้ย
ค่ะ เออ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  เออต้องบอกเลยนะคะว่าการทำศัลยกรรมหน้าอกที่คิวคลินิกนะคะหนึ่งเลยบอกเลยว่าเราใช้เป็นศัลยแพทย์เฉพาะทางโดยตรงจริงๆ
ครับผม
สองเลยเราใช้เป็นการดมยาสลบนะคะและที่สำคัญเลยนะคะในส่วนเรื่องการตรวจเช็คนะคะหรือว่าการกลับเข้ามาทำแผลเนี่ยหลังจากที่ทำไป1วันค่ะเราจะนัดกลับเข้ามาให้ดูแผล1วันเสร็จปุ๊บนะคะถ้าหากว่าใครสะดวกมากจริงๆนะคะอยู่ใกล้ๆเราเลยเนี่ยก็3วันทุกๆ3วันเราจะนัดเข้ามาดูจนกว่าจะครบ1เดือนแต่ถ้าบางคนไม่สะดวกอยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะก็จะนัดเลย1วันยังไง1วันนะคะทำไปแล้วต้องกลับเข้ามาดูหลังจาก 1วันก็จะเป็น7วัน14วันแล้วก็1เดือนเลย
ครับ นัดเข้ามาดู จนกว่าจะครบหนึ่งเดือน ก็คือเผื่อ ก็ต้องมีเผื่อเวลาไว้ก่อนถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดก็คือต้องหาบ้านญาติหาโรงแรมนะฮะ
ถูกต้อง ใช่ค่ะเออ
ไว้ก่อนนะฮะนอนแล้วก็อีกหนึ่งวันก็กลับมาตรวจแล้วค่อยกลับบ้านไปนะครับ
ถูกต้อง แต่หลังจาก1วันถ้าเราไม่สะดวกเข้ามาก็ไม่เป็นไรค่ะสามารถส่งลูกเข้ามาอัปเดตให้ดูกันก่อนได้นะทุ่กๆครั้งที่เรากลับเข้ามาตรวจทุกๆครั้งที่เรากลับเข้ามา
ใช
follow คือไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวเลยนะ
ไม่มีเลยนะครับ
ต่อให้เราจะทำแผลให้ใหม่หรือว่าคุณจะขอชุดอุปกรณ์ในการทำแผลนะคะกลับไปทำที่บ้านอันนี้คือเราก็ไม่มีค่าใช้จ่ายบวกเพิ่มนะ
ไม่มีค่าใช้จ่ายนะ
บางที่บางแห่งขอเก็บเพิ่มค่ะเอาในส่วนของนู่นเอานี่เพิ่มเก็บเงินเพิ่มค่ะเอายาเพิ่มเก็บเงินเพิ่มค่ะที่เราบอกเลยว่าไม่มีจ่ายจบเลยค่ะถ้าหากว่าคุณบอกว่าอุ๊ยหนูมีความรู้สึกแบบว่ามันยังอาการแบบเจ็บจี๊ดๆหนูขอยาเพิ่มได้ไหมคะเอาไปเลย
ไม่มี เอาไปเลย
1 กล่องเลย
หนึ่งกล่องฟรีๆนะฮะขึ้นรถกระบะไปเลยเต็มกระบะไปเลยนะฮะ
1กล่องเอาไปเลย ให้เลยให้เลยนะคะหรือว่าจะขนตู้ยาของเรากลับบ้านไปเลยเราก็ให้
<laughs> ไม่ได้ นะครับ
<laughs> แล้วก็พวกชุดอุปกรณ์ทำแผลต่างๆคือเราก็ให้คุณลูกค้ากลับบ้านไปเลยเนาะเพราะว่าเราเข้าใจค่ะว่าบางคนเนี่ยไม่สะดวกไงพี่ข้าวหลามหลายๆคนบอกว่าหนูขอทำแผลที่บ้านเองได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถที่จะทำได้นะคะเราก็จะมีในส่วนของเจ้าหน้าที่เนาะเขาจะแนะนำนะคะแล้วก็จะคอยบอกว่าเรากลับบ้านไปเนี่ยเราต้องเช็ดยังไงเราต้องทำยังไงอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะให้ในส่วนของที่ชุดอุปกรณ์ในการทำแผลกลับบ้านไปด้วยนะ
ใช่ครับ ทำได้ ใช่ครับผม แนะนำเป็นอย่างดีนะครับผมสวัสดีท่านที่เข้ามาใหม่นะครับผมคุณน้ำปั่นนะครับผมนะฮะสวัสดีคุณเอด้วยนะครับผมสวัสดีคุณฟ้าสางแต่ไม่ฟ้าเหลืองนะครับผมอ่ะสวัสดีนะครับผมทุกท่านที่เข้ามาเลยนะครับคุณหมูน้อยไก่ชนด้วยเช่นเดียวกันนะครับผม
อยากเล่นไก่ชน
อยากเล่นไก่ชนติดต่อพี่เขาไปนะฮะส่วนใคร
อยากเล่นไก่ชน
มีเขาเรียกว่าอะไรมีคำถาม
มีคำถาม
หรือว่ามีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาคุยกับเรา
คอมเมนต์มาได้หรือว่าถ้าใครอยากทำอันนี้อยากทำนี่ทุกคนอยากทำอย่างแน่นอน
ใช่
ถ้าใครที่สนใจก็สามารถติดต่อได้เลยที่ 0834291999 นะคะหรือแม่งก็สามารถนะคะ
ใช่ครับ
inbox ผ่านทางเพจนี้ได้เลยเพจที่พวกเราสองคนกำลังไลฟ์สดกันอยู่นะตอนนี้นะ
ใช่แล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่เราปิดอยู่เนี่ยก็จะมีโปรโมชั่นต่างๆมากมายที่เจ้าหน้าที่จะอยากจะแจ้งทุกคนนะครับผมนะฮะ
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ เดือนนี้ก็จะเป็นในส่วนของสิทธิ์แลกซื้อเนาะเดือนนี้ก็จะเป็นสิทธิ์แลกซื้อนะคะเดี๋ยวเดือนหน้ารอดูว่าจะเป็นอะไรเดือนหน้าอาจจะเป็นการ
ได้ของดี สิทธิ์แลกซื้อ ยังไงคะ
เก็บบิตคอย
เก็บบิตคอยไหม
เก็บบิตคอยหรือว่า
หรือไง
อาจจะเป็นการเล่นหุ้นเพื่อที่จะซื้อเสริมหน้าอกอะไรเงี้ยเนาะรอดูนะคะว่าเราจะมีแบบว่า
เล่นหุ้น เทรดนมอะไรเอ่ยอะไรเงี้ย
กิจกรรมใหม่ๆอะไรมาให้ได้ชมแต่ต้องบอกเลยว่าสิ้นเดือนนี้เราแจกแน่นอนพี่ข้าวหลามสำหรับใครที่เป็นแฟนตัวยงสำหรับใครที่เป็นแฟนตัวยงรอเลยค่ะสิ้นเดือนนี้เดี๋ยวเราจะมาหมุนลูกแดงๆ
กิจกรรมอะไรใหม่ๆ อะไรอ่ะ หมุนลูกแดงๆหมุนไปแล้วรอบนึงเนาะคนก็แบบว่า
ถูกต้องให้ความสนใจกันอย่างล้นหลามนะคะวันนั้นปาไปเลยค่ะ7ล้านคอมเมนต์
ให้ความสนใจ 7 ล้านคอมเมนต์
7 ล้านคอมเมนต์
เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้จะมาแจกนะครับสำหรับแฟนตัวยงนะฮะใครสถานะแฟนตัวยงหลุดนะเกลนะบอกเลย
รอดูเลย ถูกต้อง ค่ะ เอาใหม่ตอนนี้ยังสามารถที่จะทำใหม่ได้นะคะเพราะว่ามันยังเหลื่อเวลานะวันนี้เพิ่งวันที่18แค่นั้นเอง
เอาใหม่ ใช ใช่ครับ
เดี๋ยวรอเลยนะคะสิ้นเดือนนี้เราจะมาแจกกันอย่างแน่นอนถูกต้อง
อีก 12 วันนะครับปั้นโปรไฟล์ทันนะครับผมคุณก้องนะครับถามมานะฮะจมูกใหม่เริ่มต้นที่เท่าไหร่
ใช่ค่ะ
8,900 บาทครับถ้าเคยทำมาแล้วค่าแก้ 5,000 บาทครับมีให้เลือก4ทรงครับ Pretty Queen Charming Queen Perfect Queen และ Diamond Queen ครับอยากได้ทรงไหนปรึกษาเจ้าหน้าที่เลยนะฮะเอาเลือกเอาทรงที่มันตอบโจทย์เรานะฮะบางคนมีแต่สันไม่มีปลายบางคนมีแต่ปลายไม่มีสันนะครับบางคนไม่มีทั้งสันและไม่มีทั้งปลายบางคน
บางคนไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยนอนตะแคงไม่ได้เลยทั้งชีวิตนี้นอนหงายมาตลอดเพราะว่าถ้านอนตะแคงตาดำไหลหากันเลย
ใช่ค่ะ ถูกต้อง เราสามารถที่จะงัดขึ้นมาได้เนาะเพราะว่าคุณหมอเอเนี่ยก็จะมีเทคนิคในการเหลาปรับแต่งซิลิโคนให้มารับกับรูปหน้าของใครแต่ละคนนั่นเองนะจ๊ะ
งัดขึ้นมาได้ ใช่ครับ โอ้ยถ้าพูดถึงหมอเอนะครับแพทย์หญิงอันทิสาของเรานะฮะไม่ใช่เฉพาะจมูกนะครับเคสจมูกทำได้เติมไขมันหน้าทำดีนะครับผมดูดไขมันทำเก่งนะครับผมนะฮะ
ใช่ยังไงยังไงเล่า ค่ะ หรือว่าจะเป็นการฉีดนะ
การฉีดต่างๆน้องโบ
การฉีดต่างๆนี่ต้องบอกเลยว่าสุดยอดเลยน้องโบน้องแฟตน้องฟิน
น้องโบน้องแฟตน้องฟินน้องเมโส
น้องเลก็มา
น้องเลอะไรมีหมดนะครับผมนะฮะก็ทักทายเข้ามาได้นะครับบอกว่าอยากทำกับหมอเอนะครับมีส่วนลดราคาพิเศษให้ด้วยนะครับทรงดีมากแผลก็ดีอ่ะ
มีหมดเลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
หายง่วงหรือยังก่อนนะครับผมเพราะว่าเมื่อเช้านี้บอกง่วงอยู่นะฮะ
<laughs> คุณขวัญบอกว่ายิ่งดูพวกเรายิ่งง่วง
นมัสเต
ไม่ใช่นามาสเตมิงกาลาบา
เมียงกะลาบา
มิงกาลาบา
สำบายดีก็ไม่รู้จะอะไรไม่รู้จะอะไร
<laughs> ถ้าใครสนใจเนาะสามารถติดต่อได้เลยนะคะที่เพจนี้เพจที่พวกเราไลฟ์สดกันอยู่นะตอนนี้ได้เลยนะจ๊ะ
ยิงเวลคัมนะฮะ ครับผม ครับผม ลาไปก่อนนะครับสวัสดีจ้า